สวัสดีค่ะพบกับพวกเราที่ผู้ดีเราอยู่กันที่
วัดสร้อยทอง
วัดสร้อยทองพระรามหลวงนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะค่ะทุกคนนะคะ
เอ๊ะ คุณเกลไปไหนคะคุณออนเนี่ยเราหาไม่เจอ
ค่ะ นั่นสิคะคุณท่านผู้ชม คุณเกลอ๋อคุณเกลเขาเข้าไปดูรายละเอียดของวัดสร้อยทองนะคะแล้วเขาจะมาสรุปให้เราฟังทีหลังนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้มาเพียงแค่สองคนค่ะเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านก็คือ
ใครอะคะ
คือ น้องแนนมอนมาเม
น้องคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังอยู่ที่พระวิหารหลวงพ่อเหลือนะคะ
ก็เข้ามาในตัวของวัดสร้อยทอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนะคะเราก็จะเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่ตามมาเลย
เลย
เดี๋ยวก่อนได้ยังไงคะเนี่ยรู้ไหมว่าฉันมาทำงานใช้ขนาดไหนใช่ไหมคะคุณออน
แล้วก็เจอคุณเกวลีแล้วนะคะนะคะก็ขอแนะนำสมาชิกของเราอีกคนหนึ่งแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อ่า ก็แอบมาได้ไงตอนไหนไม่รู้ไม่บอกไม่กล่าว
ใช่เลย
แต่ที่มามามีเพราะสาเหตุเลยนะเข้ามาสรุปของเนื้อความในวัดนี้ใช่ไหมคะ
เข้ามาดูว่าวันนี้มีอะไรใช่แล้ว
อ๋อ ดิฉันน่ะกำลังจะเข้ามาดูประวัติอะค่ะถามพวก
ประวัติของวัดสร้อยทองนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไหว้พระไปแล้วแอบไหว้คนเดียวแล้วเหลือตีละครังอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นนะคะ พวกเราไปไหว้พระกันในโบสถ์กันดี
แต่ พระเนี่ยไหว้ได้ตั้งหลายรอบนั้นก็ไปเลยกันแล้วไปอีกรอบนึงแล้วกันไปไป
ได้แล้ว แหมเกวลีก็
เรา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ต้องเงียบๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าในโบสถ์นี้เราควรจะสงบใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ทุกคนควรจะรู้ใช่ไหมคะเวลาเข้าโบสถ์เขาห้ามเหยียบกันนะคะเขาถือนะคะคือเขาถือ
오후 두 시 너무나도 눈부신 그대의 눈빛에 내 가슴이 뜨겁죠. Yo, you already know we on fire. It's me, you.
ค่ะจะขอแนะนำเจ้าถิ่นที่นี่ก็ นะก็ไปดูกันเลยค่ะเจ้าถิ่นของวัดสร้อยทองนั่นเอง
นี่นะคะ นี่คือเจ้าถิ่นของวัดไส้ทองนะคะ น้องสองคนนะ น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ตาลครับ
อะไรนะคะ
ชื่อตาล
คนนี้ล่ะ
ชื่อดำครับ
โอเค วันนี้จะพาพวกพี่ไปไหนกันเอ่ย
เออ
ท่าเรือ
ไปท่าเรือ
ใช่ ไปทำอะไรคะ พี่อยากรู้จังเลย โอเคค่ะงั้นนำทางพี่ไปเลย let's go ค่ะ ตอนนี้นะคะไป
เนี่ยเป็นเจ้าถิ่น
ใช่แล้ว
ชื่อน้องวานิลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับน้องดำ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปปล่อยนกปล่อยปลากัน
ใช่แล้วให้อาหารปลาด้วยนะคะเนี่ย ใช่ ตามไปเลยค่ะ
ก็ขอแนะนำทุกคนนะถ้าได้ดูรายการของเราก็มาได้วัดสร้อยทองพระอารามหลวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าวัดที่นี่สงบมากแล้ว
ใช่ค่ะ
สะอาด
ใช่แล้วก็ผู้คนเป็นกันเองมากเลยนะคะ
Sister, baby, stop breaking my heart.
โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะไปให้อาหารปลานะคะ แต่ว่าค่ะเจ้าถิ่นคะ นั่นเราตัวอะไรให้อาหารปลาคะ
นี่ครับพี่
เนี่ยครับโอ้ อาหารปลางั้นไปทำบุญกันเลยค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมคะตอนนี้ปลาเยอะมากเลยปลาเยอะมากเลย ดูสิคุณผู้ชมคะตอนนี้พวกเราก็มาทำบุญกันเสร็จแล้ว โดยให้อาหารปลาและขนมปังนะคะ
ร้อน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีความสุขในการทำบุญมากนะคะ แต่ตอนนี้ เวลาใกล้หมดแล้วนะคะ แต่วันนี้เราก็ต้องขอบคุณพวกน้องๆมากเลย กับน้องเลยนะคะ น้องตาลกับน้องดำนะคะ แล้วก็ผู้ที่สร้างสีสันให้เราก็คือคุณ
มอนิมาหรือว่าน้องแนนนั่นเอ
ใช่แล้วค่ะ
ง
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ผู้ชมติดตามพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ